เดี๋ยวมาลองใช้กันเลย ทาแล้วหน้าแบบวาวชุ่มชื่นดีนะคะ สิ่งแรกนะคะ ความรู้สึกหลังใช้ที่รู้สึกได้เลยก็คือเขาเรียกอะไรอะเกินคาดนะคะ ก็ชอบนะคะตัวนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเบนในช่อง ChanyaChannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องดูแลผิวอีกดีกว่า เพราะว่าสาวๆอย่างเราเนี่ยก็ไม่อยากที่จะหยุดสรรหาสิ่งดีๆมาดูแลผิวเนาะ คลิปนี้เบนจะมาลองใช้
Artistry Select Serum
ความน่าสนใจของเขาคือเราสามารถเลือกสูตรให้ตรงกับปัญหาผิวของเราได้ แล้วเขายังรวมเซรั่มหลายสูตรไว้ในขวดเดียวให้เราสามารถใช้ขวดเดียวจบได้ด้วย แล้วอีกอย่างที่เบนคิดว่าล้ำมากๆเลยก็คือเขามีนวัตกรรมที่คงความสดใหม่ของส่วนผสมนะคะ ก็คือเขาจะเก็บส่วนผสมแบบแยกกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วพอเราซื้อมาใช้เนี่ยก็ค่อยมาผสมกันเอาเอง ตรงนี้เบนคิดว่าดีมากๆเลยเหมือนเราได้แบบ ของสดใหม่ การใช้เซรั่มตัวนี้อันดับแรกเราก็จะต้องมีตัวนี้นะคะ เป็น base เซรั่มที่มี Phyto Infused Water 100% มันคืออะไร มันก็คือสาร antioxidant ที่ดีต่อผิวและช่วยให้เซรั่มเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นถึง 175% เลยนะคะ ส่วนสูตรที่เบนใช้ก็เลือกมาเป็น 3 ตัวนี้นะคะ ก็เลือกตามปัญหาผิวที่เราอยากแก้ไขเลย ตัวแรกคือ Hydration Amplifier มีเทคโนโลยี Hydro Probiotic ที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวอิ่มน้ำชุ่มชื่นแข็งแรง ตัวต่อไป Anti Wrinkle Amplifier มี Line Diminishing ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยและร่องลึก สุดท้าย Anti Spot Amplifier มี Spot Targeting Vitamin C ที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รวมกันแล้วเซรั่มสูตรของเบนคือ เติมน้ำให้ผิวลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลย นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของ Artistry Signature Select นะคะ วิธีการนะคะก็เปิดฝาออกแล้วก็หมุนลงไป เสร็จแล้วก็หมุนกลับ นี่ใส่เรียบร้อยไปทั้ง 3 สูตรแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ นี่ก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใช้กันเลย เนื้อนะคะ นี่นะคะเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกแรกของเนื้อเซรั่มเขาก็คือบางเบานะคะ เป็นเนื้อเหลวเหมือนเซรั่มทั่วไปนะคะ กลิ่น รู้สึกไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นแบบเบาๆอ่อนๆเลยนะคะ ทาแล้วหน้าแบบวาวชุ่มชื่นดีนะคะ เดี๋ยวมารอดูผลกันอีกต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะเก็บติดตามผลให้ดูนะคะว่าใช้ไป 14 วันแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือหน้าสดนะคะ ยังไม่ได้ทาอะไรเลย ยังไม่ได้ทาเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงอะไรเลยนะคะ เพิ่งล้างหน้ามาสดๆเลยก็เอาผิวมาให้ดูว่าหลังใช้ไปแล้วก็ผลลัพธ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงผลลัพธ์แต่ว่าขอทาเซรั่มก่อนนะคะ ก็จะให้ดูเลยว่าพอทาแล้วผิวมันก็จะชุ่มชื่นขึ้นเลย โอเคเบนก็ใช้ตัวนี้มาครบ 2 อาทิตย์แล้วนะคะเบนก็ใช้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มาติดตามผลดูรีวิวกันเนาะว่าเบนรู้สึกยังไงแล้วก็ใช้แล้วเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะสิ่งแรกนะคะความรู้สึกหลังใช้ที่รู้สึกได้เลยก็คือผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยความวาวบนใบหน้านี้ก็คือความชุ่มชื่นของมันนะคะแล้วก็ที่สังเกตได้ก็คือปกติเบนจะมีพวก ผิวลอกๆนะคะลอกเป็นแผ่นๆเป็นขุยๆช่วงจมูกนะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแผ่นเนาะมันเหมือนแบบมันกลบไม่ได้นะคะมันต้องดึงออกใช่ไหมแต่ว่าใช้ตัวเนี้ยแล้วหน้าชุ่มชื้นจริงๆนะคะพวกแผ่นๆลอกๆขุยๆตรงจมูกไม่มีเลยนะคะก็หายไปเลยอันนี้ก็เป็นความปลื้มในความชุ่มชื่นของมันนะคะไม่ลอกแล้วนะคะแต่งหน้าก็ติดดีเนียนขึ้นด้วยนะคะผิวดูเรียบเนียนนะคะแต่งหน้าติดดีแล้วก็ที่บอกว่านุ่มก็คือลองสัมผัสหน้าตัวเองนะคะทั้งตอนที่ยังไม่แต่งหน้าตอนทาเซรั่มหรือตอนแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ยหน้ามันจะนุ่มๆชุ่มชื่นลื่นๆนะคะแบบสัมผัสได้เลยแบบอุ้ยรู้สึกผิวดีนะคะแล้วก็เรื่องความกระจ่างใสนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้ากระจ่างใสขึ้นเนาะส่วนเรื่องริ้วรอยเนี่ยก็ต้องดูกันยาวๆเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันชุ่มชื่นมากๆนะคะมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกักเก็บน้ำไว้ได้เยอะนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เป็นรอยเพราะว่าริ้วรอยต่างๆก็เกิดจากการที่ผิวมันแห้งเนาะพอเราชุ่มชื่นเนี่ยริ้วรอยก็จะไม่ได้มาเร็วนะคะส่วนจุดด่างดำเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะคะเบนคิดว่ามันจางลงเพราะว่าด้วยความที่มันทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วจุดด่างดำเนี่ยก็จะบางเบาลงนะคะอย่างที่เห็นตรงนี้เบนเพิ่งไปเที่ยวทะเลมาด้วยแล้วก็ หน้าก็จะคล้ำขึ้นจะมีจุดด่างดำเหมือนพวกรอยสิวรอยกระตรงช่วงนี้นะคะตอนอาทิตย์นั้นเห็นชัดมากเลยนะตรงช่วงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เบนรู้สึกว่ามันได้จางลงไปแล้วนะคะรู้สึกดีมากเลยแล้วก็หน้าแบบดูดินุ่มชุ่มชื่นผิวเด็กๆเพื่อนก็ทักแบบผิวเด็กจังอะไรเงี้ย <laughs> แต่เพื่อนก็ไม่รู้ไงว่ากำลังทดลองใช้ตัวนี้อยู่ <laughs> แล้วก็มีความแบบผิวดีผิวเด็กก็เพื่อนๆก็คงเห็นจากกล้องนะคะตอนนี้รู้สึกแบบผิวนุ่มๆใสๆผิวดูเด็กนะคะชอบผิวตัวเองตอนนี้มากเลยนะก็เอาผิวหลังใช้มาให้เพื่อนๆดูนะคะทีแรกเบนก็ไม่ได้หวังผลจากเซรั่มตัวนี้เลยนะคะคือไม่คิดว่าเซรั่ม1ตัวจะช่วยให้ผิวเราดีขึ้นในหลายๆปัญหาผิวนะคะแต่ว่าพอได้ลองใช้ได้สัมผัสการใช้จริงๆแล้วนะคะผ่านมา2อาทิตย์ก็มันเปลี่ยนแปลงจริงๆอย่างที่เห็นได้เลยนะคะอย่างที่ให้เพื่อนๆดูเนาะก็เห็นได้ชัดว่ามีความกระจ่างใสขึ้นริ้วรอยดูจางลงนะคะแล้วก็หน้าชุ่มชื้นเนี่ยชุ่มชื้นมากๆนะคะแล้วก็ผิวนุ่มผิวดูเด็กใสๆแบบนี้นะคะก็ love นะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้เขาเรียกอะไรอะเกินคาดนะคะก็ชอบนะคะตัวนี้ เมื่อกี้เบนก็รีวิวสดๆหน้าสดๆให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะว่าผิวเนี่ยสุขภาพดีขึ้นกระจ่างใสจุดด่างดำลดลงนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื่นนะคะแต่งหน้าก็ติดดีนะคะเรียบเนียนอย่างที่เห็นเลยเนาะก็เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่เบนอยากแนะนำเลยนะคะเพราะว่าประทับใจในผลลัพธ์จริงๆนะคะอย่างที่บอกไปเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ YouTube ของ Amway เลยนะคะวันนี้เบนก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เบนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย